เอาไปเดี๋ยว ไม่เอาไปวางนู่นเลยเอาไปวางนู่นเลย พูดแล้วก็ใส่ ไปกันตรงโมเวร แกวิ่งเพชรแล้วเรา คนนี้
ครับ หนึ่งสองสาม ครับผมขอบคุณครับ เรียอะไรใส่ซองครับคุณครูครับเอ่อเรียอะไรใส่ซองครับ วันนี้เรียอะไรใส่ซองนะครับ ใส่ซองปัจจัยหลวงตานะครับ สาธุครับ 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 ครับ สาธุครับ สาธุครับ สาธุครับ
ขอทำบุญด้วยค่ะนะเงินวะ เงินเอ้ยเงินอยู่นะไม่รู้จักกัน
เรียอะไรใส่ซองปัจจัยครับ สาธุ
ไปเอาทีหลัง
เดี๋ยวพี่ไปเอาทีหลัง
เดี๋ยวค่อยเอาทีหลัง ถ่ายบ้านเลยโอ้ยนี่
บัต
ถ่ายบ้านเลยโอ้ย ถ่ายเหรอ
บัตเลย <laughs> ถ่ายบัตเลย ถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ถ่ายถ่ายไม่
ដាក់បាតឲ្យទៅមើល
ถ่ายถ่ายไม่สวยก็ไม่เอานะ
ใส่ใส่ไม่สวยไม่ส่งเข้าประกวดสาธุสาธุสาธุ
ไหว้ก่อน ยายไปก่อน นู่นไปนู่นไป นี่บนดำมาพี่ก็เคยโอยเนาะ
เออหมื่นปีหมื่นหมดนะ สาธุ
แม่เมียนปะเน่หายโอ้ย
สาธุแม่ เรียอะไรใส่ปัจจัยครับ
แรกเลยโปร
บัต เรียอะไรใส่ซองปัจจัยนะครับนี่คนสวยแห่งบ้านตะแกนะครับสาธุจ้า
จ้าจ้า เออใส่ไปใส่ไปใส่ไป
อธิษฐานแล้ว เรียอะไรใส่ซองปัจจัยครับ
นี่แต่กุญแจรถจม
โยรถเลยนะ <laughs> โยรถเลย สาธ
อีนาอานายนุด่าให้โอยโจ
ุ
เอ๊ะกิโลเตยน้องไฟนุ่ม อาตา จ้าสวัสดีค่ะจ้า
สาธุ สาธ
เอ็งนีุ่ใส่ยางนี่ให้ฮะยายให้ใส่ตรงนี้
สาธุ
นี่ใส่เลย ใส่ทั้งหมดนั่นแหละ ใส่ทั้งหมด
สาธุครับโอ้เก่งมากเลยสาธุ สาธุ
จะโดยชนะบ้านนั่น คุยโอ้ยโอ้ยตรี
สาธุสาธุครับ
ปีไม้ใส่ไหม อ่ะ ใส่ไป
สาธุด้วยจ้าเออสาธุเออ
มาแล้วงงแงทำไม มาแล้วงงแงทำไม
สาธุ
เออร้องทำไมมา
อย่างงงแง เอาใส่อันนี้อ่ะเอาใส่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 นี่ให้แม่อ่ะ
ทำบุญลูกทำบุญแล้ว
ทำบุญอ่ะนี่ใส่นี่ก่อนเดี๋ยวแม่ให้อ่ะ
เออทำบุญมา เออ ทุจ้าก่อนทุจ้า
ตุจาก่อนยกมือไหว้ด้วย
ทุจ้าทุ สาธุครับ
ด้วย
อันยังไปไหนยัง
เขาไม่ได้ใส่ตรงนั้นเหรอ
จอยบังเจ้าเลยเด้อเจ๊
ไม่วางตรงนั้นแหละนะ
ดูมันกัน สาธุ
ដាក់ត្រង់เลย
ดูสัน สาธุครับ
เห็นดะครูบาเลยหมดตัง
ไตรกรบาลตา
เออได้ครูบาเลย
รอ เปิด เรียอะไรใส่ปัจจัยครับ
นี่เรียกรังโดมได้ครูบาดะบาเนาะ
เออ สาธุสาธุ มาทางนี้ครับทางนี้ สาธุครับ สาธุครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนครับ สาธุ โอ้คะแนนระวัง <laughs> ลูกพี่ สาธุครับ สาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนเลย แม่ครัวครับสาธุ
เอาน้ำพริกราดได้ปะ
สาธุครับ
ด้วย
สาธุครับ สาธุ <laughs> สาธุแบงค์พันเลย ขอบคุณครับ นี่มาหาอสมนะฮะ เดี๋ยวกดตังค์แป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวกดตังค์แป๊บหนึ่ง นี่ก็กำลังเตรียมอาหารนะครับเตรียมอาหารตามภัตตาหาร จ้ะ อยาก สาธุ สาธุครับ สาธุสาธุครับ